ในช่วงก่อนที่ราตรีจะโอบเราแนบสนิท ร่างกายยังมีเงาของความเหนื่อยพาดอยู่ตามไหล่ ความตึงเล็กๆ ที่สะสมตลอดทั้งวัน คอยเผยตัวเหมือนเส้นเงาที่สะท้อนบนผนังห้องมืด ใจยังคงเคลื่อนหมุนอยู่ในเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำที่รับฟังมา การตัดสินใจที่ยังไม่ลงตัว หรือเหตุการณ์เล็กๆ ที่ทิ้งร่องรอยให้คิดซ้ำเหมือนวงลมวนกลางผืนน้ำ ทั้งหมดนี้ยังคงวางตัวอยู่ในอก แม้ร่างกายจะวางบนที่นอนแล้วตามกัน ความวุ่นวายภายในตอนนี้ไม่ใช่สิ่งผิด หากเป็นสัญญาณว่าชีวิตได้ใช้พลังไปมากพอในวันนี้ และกำลังขอเวลาคลายตัวลงทีละชั้น ในห้วงเริ่มต้นของคืน ใจเหมือนนั่งอยู่ใกล้กองฟืนที่ยังอุ่นจัด มีทั้งเสียงแตกเบา